ตะลึงทั้งโซเชียล สมฉายานางร้ายที่สวย น่ารักที่สุดในไทย เจอที่อุดร จามจุรีเชิดโฉม วัย ห้าสิบสี่ ออกวงการนี้มีลูกดูสาวจนแทบไม่เชื่อว่าใกล้เกษียณ จามจุรีเชิดโฉมเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศสองห้าหนึ่งหนึ่ง ชื่อเล่นจอย พื้นเพเดิม เป็นคนจังหวัดอุดรธานีครอบครัว มีบุตรสามคน บุตรชายหนึ่งคน บุตรสาวสองคน โดยคุณจอยเป็นบุตรคนสุดท้องจากจำนวนพี่น้องทั้งหมด บิดารับราชการทหารอากาศ ส่งผลให้เธอเติบโตมาในบ้านพักทหาร ชีวิตวัยเยาว์ของคุณจอยเรียบง่าย ไม่มีอะไรโดดเด่นนัก ทว่าแม้ครอบครัวจะมีบิดารับราชการเป็นถึงทหารอากาศ แต่ทางครอบครัวกลับสอนให้เธอรู้จักการประหยัดอดออมในวัยเด็กเธอและบรรดาพี่ๆ จะช่วยกันทำงานบ้านเพื่อขอคุณแม่ไปดูหนัง หรือขอสตางค์ซื้อของที่ต้องการ นอกจากนี้เธอยังร่วมกันทำน้ำเต้าหู้ขายกับพี่น้องตั้งแต่ป หก ถึงม สี่ รวมไปถึงการทำตุ๊กตากระดาษทิชชู่เพื่อขายในช่วงเทศกาลต่างๆอีกด้วย ส่งผลให้คุณจอยสามารถหารายได้เสริมตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กน้อย โดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าของชิ้นที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นครั้งแรก คือนาฬิกาข้อมือ ซึ่งซื้อในสมัยที่กำลังศึกษาอยู่ช่วงชั้นม สี่ เมื่อเติบใหญ่ขึ้นเป็นสาว ความสวยของคุณจอยเริ่มปรากฏชัด ทำให้เธอมีโอกาสทำกิจกรรมของทางโรงเรียน เช่นการเป็นดรัมเมเยอร์ หรือรำนาฏศิลป์ กระทั่งเมื่อเธอจบชั้นม หก คุณจอยเข้าศึกษาต่อด้านพยาบาลที่กรุงเทพ ความสงสารพ่อแม่ทำให้เธอเลือกไม่ศึกษาต่อ แต่กลับตัดสินใจเลือกทำงานหารายได้ผลงานในวงการบันเทิงชิ้นแรกของเธอคือ จอห์นสัน จากการชักชวนของโมเดลลิ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณน้านิรันดร์รัตน์ พศสองห้าสองเก้า คุณจอยตัดสินใจเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทย โดยมีเกศสยามเป็นผู้ส่งเข้าประกวด แต่กลับคว้าน้ำเหลวติดรอบ หกสิบ คนเท่านั้น ทำให้คุณจอยจึงเบนเข็มไปประกวดด้านความงาม ในลักษณะที่ต้องแต่งกายด้วยชุดไทย ซึ่งเหมาะสมกับความสวยของเธอ โดยเธอมักได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพหรือรางวัลรองอันดับหนึ่งอยู่เสมอ หลังจากนั้นเป็นต้นมาจอยจามจุรีเชิดโฉมก็ได้ปรากฏตัวสร้างสีสันในบทนางร้าย บทร้ายตลกหรือบทร้ายที่มีมาเพื่อสร้างสีสันให้กับละครโทรทัศน์ทุกช่อง อีกทั้งละครที่มีเธอไปรับบทเป็นนางร้ายหลายๆเรื่อง ก็มักประสบความสำเร็จ ส่งให้ภาพนางร้ายของเธอถูกตอกย้ำ กระนั้นก็ตามที แม้คุณจอยจะมีภาพลักษณ์นางร้าย มีเสียงเล็กแหลมเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสมบทนางร้าย แต่เพราะความสะสวยน่ารักอ่อนหวานของเธอ ส่งผลให้มีผู้ชมจำนวนมหาศาลให้ความรักความเอ็นดู จนกลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวขวัญใจชายหนุ่ม ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ